ครับ แม่น แต้มที่สิบห้า โอ้บ่ขันโยนหาว่าหยังเลยครับ นกลงมาจังคู่ใส่พี่น้องโอ้ โอ้ งานงานโอ้ ถึกนิ้วครับ ถึกนิ้วเดียวเลย ครับผม ถึกนิ้วครับถึกนิ้ว โอ้บ่ขันโยนหาว่าหยังเลยครับ Hang Man พี่นกมาพาดปั๊บนกบินลงจังคู่ใส่เขานะครับ โอ้ถึกนิ้วครับ โอ้ มันมาหน่อย มันจะมาแล้ว อ่ะครับพี่น้องครับแต้มที่สิบห้าของ Hang Man เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอา บ่เป็นหยังครับว่าแต่อันนั้น นะครับผมเพิ่นคู่ใส่เขาอยู่ครับแต่ว่าบ่คันโยนหาบ่หยังเลยนะครับ งิดยางจกเยกจกเยกบัดเขาลงมาจังคู่ใส่เขาเอาแม่นเอา เอาแม่นเอาลูกเอา แม่นเอา บ่เป็นหยังสิเด้พี่น้องถ้าเก่าตีพวก เอาแม่นเอาเอาลูกเอาเอา เอา บ่เอาเลยครับ นี่นะครับนกมันนะ ปัญหานะพี่น้องเนาะโอเคครับบ่เป็นหยัง เอากลับบ้านครับพี่น้องครับแต้มที่สิบห้านะครับผม โอ้ ตามคลิปครับเดี๋ยวบาฟินสิตัดคลิปให้เบิ่ง จังสีเลยครับต้องพักอีกโดนพุ่นละพี่น้อง เพิ่นจังสิคืนมานะครับมื้อนี้เอาออกมา อันนั้นซื่อๆนะครับผม เอาออกมาลองเบิ่งนะครับอยู่เฮือนเพิ่นขันอยู่แต่ว่า บ่ทันได้ขันดีปานใดนะครับ น่าสิต้องปล่อยให้ทายคนพุ่นละพี่น้อง ครับผมเอ้า รุ่นเบิ่งครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผม นี่ก็มาพบมาพอกันกับบาฟินคือเก่านะครับ เอาทางนี้เอาทางนี้ <laughs> เปลี่ยนทางไปทางมานะครับ ก็ นะครับหลังจากเจ้า Hang Man นะครับหลุดไปนะครับผม เจ้า Hang Man หลุดไป ก็ ไปตามกลับขึ้นมาครับไปตามน้ำกลับขึ้นมาแต่ปลาพุ่นละพี่น้องเสือกหลุดนะครับหมาคุบ ก็ได้สามสี่มือแล้วล่ะนะครับผม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอาออกมาลองเบิ่งนะครับออกมาลองเบิ่งกับบ่ขันเลยพี่น้องบ่ขันหาบ่หยังนะครับผม บ่ขันหาบ่หยังเลย นั่งถ่านเจ็ดโมงเดี๋ยวนี้เจ็ดโมงสี่ห้าสิบแล้วครับเจ็ดโมงห้าสิบแล้ว ครับนกมาลงมา นกปลามันลงมาหากินครับ บินมามาจับมันเหลียวเห็นมันก็เลยมาบินมาคู่ใส่นะครับ บินมาคู่ใส่ตกโปกลงเพิ่นก็คู่เอาเขาอยู่ แต่ว่าหัด บ่ขันหาบ่หยังนะครับ ซื่อๆอยู่นี่เดี๋ยวนี้ เอานกใส่ก็คือเก่านะครับซื่อๆอยู่ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับพี่น้องต้องพักอีกโดนนะครับเจ้า Hang Man นี่ ครับผมต้องพักอีกโดนเติบพุ่นละครับจังสิ ขึ้นมาให้นะครับผม ก็ นะครับฝากไว้เป็นวิทยาทานสำหรับมือใหม่เซียนใหม่คือจังหวะฟินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ระมัดระวังครับหมานี่ มัน บ่เฮาบ่หยังเฮาเลยครับจักมันอยู่ไสนะครับบาฟินก็ใส่จังซี่ล่ะโล่งๆนะครับ โล่งๆ แต่ว่า มันมีคันแท้คันหนึ่งฝากไปหั่นนะครับ ใส่นกแล้วแล้วกำลังสิหันหลังหาหม่องย่างครับพี่น้องครับหาหม่องนั่งย่างไว้ ความหาหม่องนั่งนะครับกำลังวางกระเป๋าลง วางลงปั๊บยังไดยังได้ยินแต่เสียงบุ๊บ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 ขึ้นเอ้า หมาเพิ่นมาฮอดนกแล้วนะครับไล่ก็บ่ทันแล้ว นะครับพี่น้อง ใครได้เสือกเพิ่นขาดครับ เสือกกัน เสือกสายหนาขาดออกจากลูกหมุนนะพี่น้องเนาะ หลุดออกไปเลย นะครับ ก็บินเข้าป่ายามมื้อแลงพุ่นบาฟินจังได้มานำหานะครับเพราะว่าบาฟินก็ไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะหาจังไดก็บ่เห็น บัดแล้วยินเสียงขันขึ้นก็เลยนำครับ นำก็เลยได้คืนนะครับผม นำหาหม้องนอนเพิ่นก็เลยปีนขึ้นไป ดึงจับปลายเสือกได้ก็เลยเอากลับขึ้นมานะครับบัดนี้มื้อนี้เอาออกมานะครับที่ไปที่มามัน มื้อนี้เอาออกมา บ่ขัน บ่ขันบ่หยังเลยครับ แต่ว่านกมาจับแล้วนกลงซื่อๆนะครับนกป่าก็จักมาแต่ไสบ่ได้ยินฮอดเสียงทีแรกนะครับมาเหียกอยู่ต้นน้อยๆนี่ปั๊บแล้วก็ปีนมานี่แล้วก็ลงเลยนะครับคราวเดียว ก็โอ้ เอ้า ขัดเพิ่นสิหมานครับ นกบ่ขันก็ได้คือกัน อาจอบผู้เอาคราวเดียวนะครับแล่นต่ำแต่เขาอยู่ นะครับผมเอ้า เป็นหยังครับพี่น้องครับก็สิเอาเมื่อพักไว้นะครับเจ้า Hang Man พักไว้ก็สิได้เล่นพุ่นละครับทายขนพุ่นละ ขวบปีพุ่นละบัดนี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิสิบเดือนนะครับเก้าเดือนกว่าๆแล้ว ยังสิสิบเดือน อาจสิได้พักไว้ก่อนนะครับ โอ้นกกำลังเล่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังฝึกกำลังไหลไปนะครับผมเอ้า กะมานอยู่นะครับมื้อนี้ก็ แต้มที่สิบห้าของเพิ่นนะครับผมได้นับแต้มต่ออยู่แต่ว่า ก็ มีความสุขดอกครับจังสิ ได้เฉลยกัน บ่พออันนี้ย้อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมเอา แต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็ให้เพิ่นได้เห็นนกป่าให้เพิ่นได้พาออกมานะครับ ก็ยังไคนะครับผม อืมวันนี้ก็สิให้ไปไปพัก พักซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพักซะก่อนนะครับ พักให้เพิ่นถ่ายขนหาตัวใหม่มาเล่นครับ เดี๋ยวบาวฟินสิเบิ่งนกน้อยเหมือน <laughs> มันสิมีตัวใดเป็นตาบ่นะครับเอามาฝึกต่อจากเจ้า Hang Man ครับพี่น้องครับเอ้า ได้กับฝาก เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผลงานของเจ้า Hang Man อยู่กะช่วงนี้ก็สิอาจสิได้ขอพักซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นละสิเป็น สองสาม เดือนไปพุ่นละนะครับ จังเพิ่นจังสิ ว่าจังใดนะครับก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็ ขนก็สิทรงสีสิโรยแล้วล่ะนะครับสีดำๆแน่แล้ว อาจสิ ถ่ายอยู่ เร็วๆนี่ล่ะครับเบิ่งทรงล่ะ คันอัดน้ำมันตับปลาเขานี่อาจจะถ่ายขนนะพี่น้องเนาะเอ้า ก็ นะครับผม คือเก่าครับฝากติดตามผลงานของบาฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มนะครับก็สิเป็นตัวใดมาฝึกแทนเจ้า Hang Man เนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามในเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้กับบาฟินก็สิขอลาพี่ลาน้องเฮาไปได้เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็สิได้กลับไป ทำงานนะครับผมเอ้ามื้อนี้ก็มีหมานครับมีหมานอยู่แต้มหนึ่ง ครับ นี่ก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวบาฟินก็สิลงคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้บาฟินก็ ขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ